ผมก็ใส่ผิดดิอย่างนี้ผมก็ใช้คำพูดผิดดิ
เดี๋ยวนะ
ผมเขียน report ให้เขาอ่ะ
I take medicine คือฉันทานยา เนี่ย ทานยา
อ๋อ
ทานยาถ้าเป็น after meal after meal after หลังจากมื้ออาหารก่อน
หลังจากกินนม
after meal
อ่า
meal นี่แปลว่ามื้ออาหารมื้อหลักอ่ะ หรือว่า before meal ก่อนอาหาร
อ๋อมี
before meal
ครับ
เนี่ยเขาเรียกว่า after ก่อน
before meal
meal แปลว่ามื้ออาหาร after meal before meal
อย่าอย่า
after meal
อย่าก่อนหลัง
three pills three pills 3เม็ด
อย่า
five pills pill ก็คือ5เม็ดนะครับ เม็ดกลมๆอ่ะ five pills
อ๋ อคิ้วอย่าอย่า
ถ้าเม็ดแคปซูลก็ five capsule แคปซูลก็ว่าไป pill เม็ดกลมๆ
อ่า
ถ้าเม็ดแบบเหมือนข้าวต้มนี่เม็ดแบบนิ้วเนี่ย แบบนั้น เม็ดแบบข้าวต้มเห็นไหมเม็ดข้าวต้ม <laughs> เม็ดแบบนั้น
อ๋อใช่ ใช่ฮะฮะ
ถ้าเม็ดแบบนั้นให้ใช้ว่า
อัน นั้นเม็ดยาวๆเรียว
เม็ดยาวๆให้พูดว่าแท็บเล็ตเหมือนแท็บเล็ตโทรศัพท์เราอะแท็บเล็ต
ๆอ๋อ
two tablets
แท็บเล็ตอ่าฮะ
tablet pills
อ๋อ
pill เป็นเม็ดกลมๆ
ที่ผมดูเพจของอาจารย์แต่ทีแรกนะผมเห็นแล้วถูกชะตาตรงที่ว่า สอนคนป .4 ป .6 แล้วผมทึ่งมากเลยนะคนเราเนี่ยป .4 ป .6 บางทีอะภาษาอังกฤษยังไม่ได้ขนาดนั้นนะ
ยาก ยากยากตอนนี้จะไปคุยกับฝรั่งรู้เรื่องอะ
ก่อนนะคะ นี่ปสี่ จบปสี่ไม่รู้เรื่อง
ไม่ใช่ว่าอย่างงู้นอย่างนี้หรอกคือผมก็ไปสมัครเรียนมาหลายที่อะนะเป็นแบบ private ตัวต่อตัวหรือว่าอะไรก็แล้วแต่เขาก็ให้แต่ไวยากรณ์เขียนมา เป็นพวกไอ้นี่แหละก็คือ
เติมนั่นเติมนี่อดีตปัจจุบันอนาคตอยู่นั่นแหละใช่ไหม
สัน คำกริยา ใช่ไม่มีอะไรไม่ได้คุยอะไรเลย เจอ
ใช่
นั่งเรียน private ตัวต่อตัวก็ hello ทีนี้เขาก็ไวยากรณ์ว่านี่คำกริยานะว่าคำสันฐานนะคำอันนี้พหุบทนะนั่นแหละก็แค่นั้นแหละอาจารย์
เออ
คอร์สหนึ่งโหแพงก็แพงหลายหลายบาทบางทีหมื่นสองหมื่นน่ะโอ้ครับ
แพงแพง อืม
ผมอยากพูดเป็นแต่ไปเจอคอร์สที่มันไม่แบบว่าไม่ตอบโจทย์ไงอาจารย์ก็เลยมาเจอเพจของอาจารย์นี่แหละผมถึงกระโดดเลยว่าเฮ้ย
บอกเลย อืม
ต้องพูดเป็นแน่ผมพูดแบบคนเดียวเลยนะ
ไม่กลัวตัวเองกระโดดผิดเหรอ ไม่กลัวกระโดดผิด
อ่า
กระโดดเลย
ฮะ ครับผมก็โจนเลยอาจารย์ผมว่าเฮ้ยมันถูกต้องแล้วเว้ยเฮ้ยมันต้องไปแนวนี้แน่ผมคิดอยู่ในใจต้องพูดได้เป็นแน่เลยงวดนี้
เออ
ไม่ใช่ว่าต้องมาเอาแต่คำพหุบทต้องมาคำสันฐานอย่างนั้น
ครับ เออไม่เอาแล้ว
นั่นแหละฮะอาจารย์
พูดไปอย่างนี้เลยเออไม่ต้องเอาเป็นอย่างนี้เลย
เออ ใช่ เอาดิบๆเลย
เออ ครูโทนี่ดีใจนะ
ถูกผิดก็เอาดิบๆเลยนั่นแหละ
ลูกศิษย์หลายคนอ่ะลงทะเบียนสมัครมา4
ฮะ
ครั้งมีแต่ลูกสมัครให้ก็เกรงใจลูกบางครั้งกลัวลูกเขาว่าเรียนอะไรก็ไม่ได้สักครั้ง
ครับ
มาเจอครูโทนี่เอาอีกจักหน่อยกันนะว่าสัตว์ครั้งที่5นะเจอครูโทนี่ครั้งที่ 5ก็มีบางคนไอ้ลูกสมัครเนี่ยไม่เอาอีกแล้วเหรอไม่เอาอีกแล้วเหรอครับ
ครับ อ่า นั่นแหละ ฮะ
หมดเยอะไหมอาจารย์
อีกหน่อยเดี๋ยวคุณติ๊กก็
ลูกสาวบอก เขาแม่ไม่ต้องเรียนแล้วเขา ลูกสาวบอกไม่ต้องเรียนแล้ว
เดี๋ยวคุณติ๊กก็เก่ง
ค่ะ
คุณติ๊กได้เนี่ยคุณติ๊กเริ่มต่อไปจะได้
คุณติ๊กพูดบ่อยๆจำบ่อยๆอ่ะ
เพราะว่าเขาใจเปิดแล้วว่าเขาเห็นคุณค่าภาษาอังกฤษแล้ว
ครับ
แล้วเขามีวิดีโอทบทวน
ใช่
ค่ะ
เขามีวิดีโอทบทวนถ้าเขาขยันเขาได้เขามีวิดีโอทบทวนเขาขยันเขาได้
ใช่ครับ ฮะ
ค่ะ
I'm on track. I kinda like the way you call me, baby. What am I supposed?